ขณะที่ทุกคนกดชัตเตอร์นั้น ทุกคนทราบหรือไม่ว่ามีเทคนิคต่างๆในการถ่ายรูปด้วยมือถืออยู่เยอะแยะมากมาย วันนี้เราจะมานำเสนอการใช้เส้นกริดของมือถือหรือตารางเก้าช่องจัดการรูปภาพที่เราถ่ายให้ดูดีและสวยงามขึ้นมา สวัสดีครับผมอาจารย์ชัยณรงค์ วงค์ใจนะครับ วันนี้จะมานำเสนอสื่อวิดีทัศน์เรื่องการจัดองค์ประกอบภาพถ่ายนะครับ อาจารย์จากวิทยาลัยเทคโนโลยีโพลีเทคนิคนานาเชียงใหม่นะครับ จากปัญหาที่กล่าวข้างต้นนะครับ ที่ เลือกจะทำเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าการถ่ายภาพด้วยมือถือนะครับ เด็กๆสามารถนำสื่อต่างๆพวกนี้นะครับ ไปใช้ในวิชาหรือว่าเอาไปใช้ในการตัดต่อภาพต่างๆนะครับ ถ้าภาพถ่ายหรือว่าต้นฉบับที่เราได้มา ไม่สมบูรณ์หรือว่าไม่ชัดเจนหรืออัตราส่วนของภาพไม่สมดุล ก็จะทำให้เราทำงานออกมาได้ไม่เต็มที่นะครับ ดังนั้นจึงเลือกที่จะสร้างสื่อวิดีทัศน์เรื่องการจัดองค์ประกอบภาพถ่ายขึ้นมานะครับ ตามวัตถุประสงค์ดังนี้นะครับ มีทั้งหมดสามข้อนะครับ เพื่อหาประสิทธิภาพของสื่อวิดีทัศน์นะครับ ข้อสอง เพื่อผลสัมฤทธิ์ของนักศึกษาที่ใช้สื่อ วิดีทัศน์นะครับ ข้อสาม เพื่อนักเพื่อศึกษาระดับความพึงพอใจของนักศึกษาที่ใช้สื่อนะครับ อันนี้เป็นการนำเสนอผลงานนะครับ ผลทั้งสามข้อได้แก่การพัฒนาสื่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และการศึกษาความพึงพอใจของนักศึกษา ที่มีต่อสื่อนะครับ พบว่ามีผลสัมฤทธิ์ไปในทางที่ ดีนะครับ สูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนดทั้งสามข้อนะครับ
ตารางที่หนึ่ง ผลการหาประสิทธิภาพของสื่อวีดิทัศน์เพื่อการจัดการเรียนรู้ มีประสิทธิภาพ อี หนึ่ง และ อี สอง เท่ากับ แปดสิบสองจุดศูนย์ศูนย์ และ แปดสิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ สูงกว่าเกณฑ์มาตรฐาน แปดสิบทับแปดสิบ หลังเรียน อี สอง เท่ากับ แปดสิบสี่จุดศูนย์ แสดงว่าสื่อวีดิทัศน์เพื่อการจัดการเรียนรู้เรื่ององค์ประกอบภาพถ่ายด้วยมือถือสำหรับนักศึกษาปีการศึกษาชั้นปีที่สอง สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยเทคโนโลยีโพลิเทคนิคลานนาเชียงใหม่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีประสิทธิภาพและนำไปใช้ ในการเรียนรู้ได้ และตารางที่สองพบว่าผลต่างจากการทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน ของนักศึกษา มีคะแนนเฉลี่ยเท่ากับ แปดจุดเก้าสิบ และ สิบหกจุดห้าสิบเจ็ด ตามลำดับ และเมื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระหว่างก่อนเรียนกับหลังเรียน พบว่าคะแนนสอบหลังเรียนของนักศึกษาสูงกว่าก่อนเรียน อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติระดับ จุดศูนย์ห้า แสดงว่าสื่อวีดิทัศน์เพื่อการจัดการเรียนรู้สามารถนำไปใช้ในการเรียนรู้ได้จริง
ข้อเสนอแนะของ งานในวันนี้นะครับ มีทั้งหมด สี่ ข้อด้วยกันนะครับ ข้อหนึ่งนะครับสื่อการสอนควรมีการปรับปรุงเนื้อหาน่าสนใจให้มากยิ่งขึ้นนะครับ ข้อ สอง ควรใช้สื่อการสอนที่หลากหลายรูปแบบ ในการพัฒนาผลการเรียนของผู้เรียนนะครับ ข้อ สาม ควรนำสื่อวิดีทัศน์และสื่อรูปแบบต่างๆ ไปประยุกต์ใช้ กับเนื้อหาของรายวิชาอื่นๆนะครับ ข้อ สี่ สื่อที่นำมาใช้ประกอบการสอนควรมีการประเมิน ผ่านผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ที่มีความรู้ในเรื่องนั้นๆนะครับ การนำมาใช้เพื่อให้ได้สื่อที่มีมาตรฐานและ การสอนที่มากยิ่งขึ้นนะครับ จากการนำวิดีทัศน์นะครับ เรื่องการจัดองค์ประกอบภาพถ่ายนี้นะครับ นักศึกษามีการพัฒนาที่ดีขึ้นนะครับ โดยถ่ายภาพโดยใช้เส้นกิจหรือว่า ตารางเก้าช่องที่มีอยู่ในมือถือทุกเครื่อง อย่าให้ความทรงจำดีๆนั้นหายไปจงบันทึกไว้ด้วยภาพถ่าย วันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ